สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน นี่ครับตุงกำลังจะมาเอาใบตองครับ หลังบ้านย่า จะทำ <laughs> เอาไปลองครับวันนี้ทำเมนูกุ้งแช่น้ำปลานะครับ กุ้งแช่น้ำปลาไม่ได้กินเมนูกุ้งแช่น้ำปลาคือ นานเหมือนกันนะปกติทำแต่พวกตำกุ้งสดหรือกุ้งดงกุ้งดองอะไรเงี้ยแต่วันนี้จะขอเป็นเมนูกุ้งแช่น้ำปลานะครับ หาใบตองก่อน อืมเอาเล็กๆดีกว่าเอาไปตองนะครับอืมปึ้มใบตอง โอ้ เสร็จแล้วครับน้องแพรวตำจิ้มเสร็จแล้ว สีสันแบบชุดจาดมากฟ้าบึ้มมากครับ โอ้ ทุกคน เสร็จแล้วครับ กุ้งแช่น้ำปลาหนึ่งกิโลโหของเราดูมะระดูพริกดูน้องแพรวจัดถาดสวยงามมาก เนี่ยเรื่องจัดจานจัดอะไรต้องยกให้น้องแพรวเลยครับบื้อพูดนะหนึ่งกิโลครับผม สวัสดีครับ
มาค่ะ
มาครับมามาได้เวลากินแล้วครับ น้องแพรวมาอาบี้จัดการ
เออ
อ่าแล้วนี่ปึ๊บโอ้โหน้ำจิ้ม
ว้
กุ้งแช่
เมนู
าว
น้ำปลาจ้า
อยากกิน พี่บี้อยากกินนานแล้ว
อืมแซ่บบ่พลอยกุ้งเด้งบ่
โอ้
แซ่บบ่
อือหือ
อร่อยมาก
กรอบมาก
อันคนคนน้ำจิ้มนี่เด้ออันเครื่องมันตกข้างในอันตกข้างล่าง
น้ำจิ้มคือแซ่บ
อื้อหือ
อืม
เดี๋ยวหนูลองกินแบบนี้มันจะขมไหมอะ
อืม
อืม
ขม
บ่ขมอีอัน
ไม่ขมไม่ขม
ไม่แต่หนูไม่กล้า
พี่แซ่อันนี้ดิ
อร่อย
กินหรอก
แซ่บซิเบิ่ง
มันต้องกินด้วยกันอะ
อืม
ไม่มีกระเทียมเนอะ
อืม
อืมลืมหั่นกระเทียมมาพี่ลืมหั่นกระเทียมเอ้ยบ่แม่นดอกกระเทียมมันเบิด
เอามากินหน่อย
อืมอืมเดี๋ยวลูก
แม่นอยู่ที่รักขาดกระเทียมเนาะ
อืม
อร่อยเหรอ
เป็นไง
อร่อยเหรอ
พูดไหม
ที่รักเอากระเทียมไหม
อืมกินอันนี้มันมันไม่ขมนะ
อืม
เอากระเทียมไหม
ไม่ขมมากก็ได้ครับ
บ่ขมจ้ะแต่หนูบ่กล้ากินอ่ะ
อืม
โอเค
กระเทียมละหมด
กินไหม
อะไรลูก
มันให้พี่คอยกินไหม
ไม่เอาไม่เอา
อืม อืม
พี่พลอยพี่พลอยไม่กิน
เอาที่สบายใจ ไม่ไม่ชอบ
กินมะระ
ไม่ชอบกินขม
อือหือ หนึ่งกิโล
มันไม่ขม
ไม่
อีทอีทเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราสั่งอันนี้มาเนาะกระเทียมโทนเนาะ
มันทำโทนเนาะ อืม
กินกับอันนี้บี้กระเทียมโทนแซ่บๆปกติอันนี้มันต้องมีกระเทียมโทนอร่อย
เนี่ยแบบเข้ากันมาก มันไม่ขมอ่ะ
อืม
มีเกลือไหมลูก
กินละลายพลอยแซ่บบ่
อร่อย
บีบี้ชอบซด
จ้ะมันใหญ่โพดมันจะขม
อืมเฮ้ยออกมาเราจับให้
ไม่เอาค่ะ เอาเลย
มันยืนที่หลังเหรอ
อืม
อืม
อันมันขมไหม
ครับ
โดนดุเป็นไงล่ะ
อืม
มีขอโทษนะลูกมันมีก็ไม่อยากให้หนูดื้ออะ
อืม อืม
อืม
โอ้
แล้วให้เลื่อนไปเลย
ขอโทษ
อืมวน
เผ็ดแบบจี๊ดมากแต่อร่อย นี้แหละมันต้องแบบนี้แหละเป็นเผ็ดนี้แหละไม่ใช่น้ำปลาไม่ใช่
ว้าว
มันจะมีน้ำเก๊กฮวยนะ อืม อืม
กุ้งขาวปะ
ไม่มีคาวแต่แล้วแน่ไม่ต้องกินครบต้องกินขาแหน่พริกด้วยน้ำกุ้ง อืมลองทำให้ดู
อืมบีบีซดน้ำจิ้ม
อืมเนี่ยอีกตัวนึงเข้าไป
เนี่ย
ต้องจิ้มเยอะๆ
อย่างเงี้ยอืมเนี่ยทุกคนพาดว่ะ ดู อือหือ อือหือ
เป็นไงพี่ตูน
ไหนคะ อะดูบีบี
อ่า สุดยอด
รู้สึก
โอ้ยอ่ะ
อืม
อืม ของแซ่บโอเค อืม
อันนี้พริกขี้หนูเหรอ
อืม
พี่ขี้หนูให้น้ำจิ้มแซ่บ
เอาน้ำไหมหนูไปเอาน้ำให้ น้ำแข็งยังไม่ได้ใส่กระติกใช่ไหม
ใช่
อ๋อไม่จัดการใส่ อืมเอออืม
ยังไงนะ
กุ้งใส่ก่อน
อืมดู ดูนี่
อืม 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 อืมคุณโดดด้วย
อืมเผ็ด
อืมเผ็ดมาก
ไปเอากำแข็งให้หน่อยดิ
ครับครับ
เออไม่หายใจเนาะ
เผ็ด อร่อย
อืม อืมก็หมดไปครึ่งละ น้องแพรวกินที่หลัง เล็มที่หลังน้องแพรวชอบเล็ม ตัวไม่ อืมแล้วมีข่าวครับล้างดีน้องแพรวทำไม่ใช่ความเผ็ดเนี่ยนะต้องกินกับใบสะระแหน่บี
มันก็อร่อยอยู่
อืมเนาะ
มันเข้ากันอยู่
สองสี่หกโอ้แปดตัวแล้ว
เป็นเหมือนกัน
อืมอืม
ยกถังน้ำยอดเลย
เยอะมาทำไมที่รัก
อะไร
เยอะมาทำไมนี่
อ๋อให้กินน้ำแต่ว่ายกถังน้ำใส่น้ำอู้สุดยอดเลย
ยังมึงฉีดยามาอยู่
อันหิว
ครับครับนี่ไง
มันก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวลูกอะเขาซื้อมาให้
ไอ้เขาทำน้ำซุปบอกหกเลยอะ
เหรอ
ตักใส่แก้วฟ้า ต้องของอันน่ะ
ฮะ
แม่เอาน้ำแข็ง
ครับ อันนี้ให้พี่พลอย เอาไป
ตอนนี้หมดไปละครึ่งหนึ่ง
แล้วอะ
โลนึง
อืม
เยอะอยู่นะพี่
ลนได้เยอะอยู่นะ
อร่อยไหมลูก
อือหือ
แช่แป๊บหนึ่ง
อ่าน
อย่าเล่นเดี๋ยวนั้นลูก
อ่าเฮ้ยน้องพี่เรามากินอะ
เอาเลยค่ะเลย กินกันเลย
เผ็ดไม่รู้โดดไปเม็ดนึงอะ อือหือปกติน้ำจิ้มแบบเผ็ดอยู่แล้ว สิบตัวได้แล้วมั้งอะสิบตัวแล้วตุนกินบ้าทุกคน
โอ้ยหนูกินเยอะนะ
เลี่ยนเลย
ล้างมือดีกว่าอ้าวขอล้างมือหน่อยได้ไหม
หนูกิน
ได้ล้างได้ลูก
อืมอืมเผ็ดว้าอืมอืมพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวพวกเราที่ยังทนไหว
ใหญ่มาก
อืม
อืมให้ตัวเล็กหน่อย
อืม
ตัวนี้ใหญ่มาก
ป้าดูดิ หมดไปครึ่งฐานแล้วครับ เยอะมากเลยนะหนึ่งกิโลนี่
ถาดใหญ่นะคะถาดใหญ่
สิบสามสิบสามสิบโอ้ยประมาณประมาณหกสิบกว่าตัวหกหกสิบกว่าตัวได้
อืมสีชมพูตัว
ผมว่านะ
แชมพู
ที่รักคือเห็นหัวน้องครึ่งหนึ่งที่รัก อืม ให้เห็นหัวน้องบ้างเราเน้นกุ้งเยอะแล้ว อืม
เห็นไหมเหรอ
แกงน้องหนึ่ง
ไลอ้อนไม่เล่นลูก อุ้ยดู อุ้ยดูรักดูนี่
อืมอันเล่นน้ำ
เฮ้ย
ล้างมือ
ถุย
อืม
ล้างมือ
โอ้โห ทุกคนดู อือหือกินแบบไปเยอะมากอะปิดท้ายกับบีบี้เลยครับปื้อสองตัวครับ
ชิม
อืม ว้าวแซ่บมากทุกคน
กิน
มาละตบท้าย
มันเย็นนะลูกใส่น้องแพรมันเย็นลูกมันเย็น
ไปรับตก
โอเคครับ ทุกคนคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้แหละเนาะแซ่บหลาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
ไปค่ะไปครับ
สวัสดีครับ แซ่บมาก ๆ เลย ฝีมือน้องแพรว
บ๊ายบาย
โอ้หมดแล้วครับทุกคนโอ้โห <laughs> บี้กินกี่ตัวประมาณกี่ตัวเนี่ยยี่สิบกว่าตัวได้บี้อะแล้วแพรวมากินไปอีก โอ้หมดแล้วครับทุกคน โอเคครับไปละ